ใช่ใช่
ได้ครับ
ต้อง
ได้ครับ
ต้องหาต้องถามฮั่นแหละครับว่าตอนนี้นี่นี่เพิ่งมาจากสนามซ้อมหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผม
อืม ตอนนี้ถามความพร้อมล่าสุดของทีมก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเห็นมีแต่นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยหลังตอนแรกมีนักเตะออกเยอะนะแล้วก็นักเตะเข้ามาใหม่ๆนี่ปีนี้คอนเซ็ปต์ของทีมเป็นยังไงครับฮั่นครับ
ครับ คอนเซ็ปต์ของทีมในปีนี้ก็เรา เอ่อคงมีต่างชาติเป็นแกนหลักนะฮะแล้วก็
ครับ
เอ่อมีการนำดาวรุ่งนะฮะแล้วก็ผสมผสานกับทีมที่มีอยู่แล้วนะครับบวกกับ นักฟุตบอลมีประสบการณ์
อืม
คนสองคนเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เราก็ครบถ้วนนะฮะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เหลือเหลืออีกสองตำแหน่งนะครับที่จะเปิดตัวก็จะจบละ
อืม อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้ยังยัง
สองตำแหน่งนี้ สองตำแหน่งนี้นัก
ยังยังรอ
นักเตะไทยหรือต่างชาติ
ครับ เป็นต่างชาติอีกสองตำแหน่งครับ
อ๋อนะฮะ
ใช่ครับ
อืม มันมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่องงบการทำทีมเรื่องอะไรเงี้ยแล้วปีนี้มันจะดีขึ้นไหม
คือก็ต้องบอกว่าการทำฟุตบอลในปีนี้เนี่ยผมก็อยู่กับความเป็นจริงนะครับจริงๆเนี่ยโครงสร้างของเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
ถ้าเอาจริงๆนะครับเราเป็นทีมที่ ทำฟุตบอลเนี่ยระยะยาว ดังนั้นเนี่ยทีมที่ทำทีมระยะยาวอย่างเชียงรายเนี่ยหรืออาจจะมีทีมอื่นๆเนี่ยที่เซ็นสัญญานักกีฬาเนี่ยไว้เพื่อหนึ่ง
อ่า
ค่อยๆสร้างนะครับแล้วก็มีโอกาสก็ขยับขยายขายออกไปนะครับทีมอย่างพวกเราเนี่ยจะได้รับ ผลกระทบหนักจริงๆนะ
ครับ
จากการที่การบริหารผิดพลาดของสมาคมในชุดก่อนนะฮะ มันทำให้เม็ดเงินทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยของทีมเนี่ยมัน
อืม
drop ลงมาเนี่ยเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยทีมอย่างเชียงรายเนี่ย ต้องบอกว่าเรากระอักเลือดจริงๆนะฮะ ในในช่วงสองสาม
อืมอืมอืม
ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ balance เรื่องของ งบประมาณในเรื่องของ financial ในทุกๆเรื่องเนี่ยให้มันให้มัน balance ขึ้นให้มัน balance กับรายรับมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ทุกๆวันนี้นะฮะเราก็ พยายามที่จะ เสริมตัวดาวรุ่งนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเห็นแล้วนะ ว่าได้เซ็นลูกชายของอิสวะนะฮะ นะครับเราก็พยายามเนี่ยฮะมองหาดาวรุ่ง
อ่าองศา
เราพยายามมองหาดาวรุ่งที่ ที่มีของนะฮะแล้วก็ อยู่ในยังไม่มีใครที่ยังไม่ยังไม่มีใครได้ได้ค้นพบมากพอแต่ ดาวรุ่งเหล่านี้ไม่เคยมันมันไม่ผ่านตามันไม่เคยไม่ผ่านตาอาฉอยแน่นอนนะ อาฉอยเห็นหมดแล้วดาวรุ่งในประเทศไทยเนี่ยใครเก่งไม่เก่ง
นะ เออ
นะ
หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว
ครับผม
<laughs>
<laughs> เป็นไงตัวเนี้ยพี่สอย
ก็
องศาเนี่ยผมเห็นเห็นไปเล่นบอลนักเรียนอยู่อะ ลูกของฮอต
ผมผมก็ คือวันเนี้ยผมก็บอกกับน้องน้องท่านไปว่า คุณท่านว่าวันเนี้ยที่ทัศนะคำยกมันเก่งอ่ะเพราะว่าเขาเล่น weight training เยอะ
อืม
วันเนี้ยเด็กไทยเนี่ย เวลาขึ้นขึ้นมาแล้วมันไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่มีเวลาปะทะ พี่วีเคยจำได้ไหมว่าปีที่แล้วอ่ะ บีจีอ่ะ เจอกับ
ครับ
เมืองทองอ่ะ เจ้าตังอ่ะ จะแตะหลบอ่ะทักนะแท็กนิดเดียวอ่ะร่วงเลยอ่ะ
อืม เออใช่ใช่ใช่จำได้
เอฟพีเลยบอก บอกบอกคุณท่านว่าวันเนี้ย
อืม
ไอ้องศามันมีของ แต่ว่าต้องทำร่างกายให้เหมือนทักนะแค่นั้นแหละ
อืม อืม
เด็กอ่ะมันเล่นได้ ขอให้มันแข็งแรงมีกล้ามเนื้อตอนนี้ก็ไปแบบว่าร่างกายยังไม่ยังไม่
ครับ ครับ
perfect อ่ะ เราก็ให้เวลาอีกสามเดือนให้ร่างกาย
เดี๋ยว
perfect อ่ะใช่ไหมครับคุณท่าน
ใช่ครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ คือ จริงๆอ่าองศาเนี่ยมามากับทีมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะแล้วก็
อืม
ใน ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสี่ที่เดือนที่แล้วจนถึงหน้าหน้าปัจจุบันเนี่ยร่างกายเขาดีขึ้นแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะตอนนี้ นะครับแล้วก็
อืมอืม
เอ่อได้มีโอกาสลงเล่นแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของ speed เกมนะฮะในเรื่องของการร่วมเล่นเกมรับกับทีมเนี่ยยังยังยังติดเป็นบอลนักเรียนอยู่แต่ว่าด้วยความสามารถเขาเนี่ยผมว่าปรับตัวไม่ยากแป๊บเดียว นะครับแต่ว่าตอนนี้ร่างกายดีขึ้นเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อายุเท่าไหร่
เราก็พยายามตอนนี้เราก็พยายามดูแลนะครับแล้วก็เด็ก ใน Academy ของเราเองก็มีดันขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นตัวจริงด้วยองศานี่ก็มีโอกาสเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ